ที่ไปต่อกันที่จังหวัดพังงานะครับ ทางศรชลจังหวัดพังงาก็ได้มีการจัดสัมมนาการมีส่วนร่วมในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลของหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนในพื้นที่ครับ นาวาเอกดิเรก เอกจิต รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดการสัมมนาสร้างความตระหนักรู้ในพื้นที่จังหวัดพังงาประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากหน่วยงานภาครัฐ และผู้ประกอบการประมงรวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมโดยพร้อมเพรียง
สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลพุทธศักราช 2565 ภารกิจหน้าที่และความรับผิดชอบของหมวดเรือศรชลภาค 3 และการประสานการปฏิบัติงานกับเรือของหน่วยงานภาครัฐในทะเล รวมทั้งการทำประมงที่มีผลกระทบต่อทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ